ผมมองอีกมุมหนึ่งนะไม่รู้เรามาสะท้อน
ครับผม
เป็นไปได้ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยฉลาดคือเขาบอกประเทศที่พัฒนาแล้วเวลามีข่าวที่ไม่ดีในประเทศเนี่ยเขาก็จะปกปิดฉะนั้นในกรณีของ
ครับ
LiSA เขาก็บอกเขารู้ว่ามันไม่ดีแต่ในเมื่อ LiSA ตอนนี้เป็นเหมือนตัวชูโรงของประเทศไทยเราก็เลยไม่อยากเล่นข่าวนี้อ่ะคิดว่าถ้าเขาถ้าเขามองมุมนี้สื่อมองมุมนี้ พี่ชิวมองยังไง
คือมัน LiSA เนี่ยชื่อเสียไปทั่วโลกแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะว่าเรื่องของเรื่องของการเต้นอันนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าสื่อลงกันเยอะมากเลยเนี่ยนะครับนะดังนั้นเราแค่ปิดปิดฟ้าด้วยฝ่ามือปิดฟ้าด้วยฝ่ามือไม่ต้องการเห็นท้องฟ้านั่นเองหรือปิดตัวตัวเองนั่นเองจริงๆเราควรให้คนไทยได้รู้ว่าเฮ้ยคนเขาโจมตีเรานะเพราะเขารู้กันทั่วโลกกันหมดแล้วอะไรประมาณนั้น
อ่า อ่า อืมอืม
มีแต่คนไทยไม่รู้ดังนั้นเรารักชอบใครเนี่ยเราก็อาจจะวิจารณ์ไม่ได้บอกวิจารณ์ด้วยความอาฆาตมาตร้ายอะไรประมาณนั้นเนี่ยครับแต่ว่าวิจารณ์ให้เห็นว่าอันนี้ไม่เหมาะนะเพราะว่าเด็กและเยาวชนเห็นแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปอย่างที่มีคนเขียนโพสต์มาแล้วผมเอาไปแปะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเออพวกคุณไปว่าเขาอย่างนี้เนี่ยนะเดี๋ยวต่อไปถ้าเด็กๆเต้นแบบนี้เนี่ยในงานวันเกิดเนี่ยคุณจะชม
อ่าอ่าอ่า เออถูกถูกถูก
ลูกคุณหรือเปล่า
หลังๆผมก็ชมว่า คุณใช้ภาษาสุภาพเพราะในท้องถนนเนี่ยเขาเรียกว่าท่าเด้ากันนะเขาเขาใช้คำอย่างนี้นะเออฉะนั้น
ครับผม
ถูกแล้วหลังๆเนี่ยถ้าเกิดไม่มีคนออกมาพูดเนี่ยเราเห็นเด็กที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วพ่อแม่บอกว่าสายก้นอย่างเงี้ยมันน่ารักดีมีคนเต้นอย่างนี้เยอะเลยนะเป็นสิ่งที่น่ากลัว
ครับ
ผมมากนะ
ครับ
แต่มีสิ่งที่หลายคนเขาไม่เห็นด้วยกับพี่ชิวนะพี่ชิวไปโพสต์ว่า ดาราอาบน้ำโชว์ไม่น่าเกลียดเท่าท่า LiSA เต้นท่าหมาร่วมรักเอาแก้ผ้าอาบน้ำในสายตาคุณดูว่าน่าเกลียดไม่เท่าเต้นท่านั้นจริงเหรอ
มีคำหนึ่งก็คือว่าอุจาดอุจาดเนี่ย
อ่ะอุจจาด
อุจาดนี่เป็นคำว่ามันมันแปลว่าน่าเกลียด คือมันมันน่าเกลียดมันดูแบบโจ่งแจ้งไปนะก็เลยใช้คำว่าอุจาด
อ่า อ่า
ทีนี้บางคนเข้าใจไม่ถูกนะบางคนเข้าใจภาษาไทยอาจจะตกภาษาไทยนิดหน่อยเนี่ยนะก็อาจจะอุจาดเลยกลายเป็นคำว่าอุบาทอะไรเงี้ย
อ่า
<laughs> อุบาทกลายเป็นคำด่าไปทำนองนั้นเนี่ยนะครับ
อุจจาด อ่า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 
นะ ทีนี้อีกอย่างนึงเนี่ยที่บอกว่าดารา แก้ผ้าอาบน้ำโชว์เนี่ยแต่ว่าถึงแม้เขาจะอาบน้ำโชว์เนี่ยนะเขาไม่ได้แสดงท่าร่วมรักอ่ะ
อ่า อ๋อโอเคคือ
มันไม่หนักเท่านั้น
แล้วคุณไปเรียกร้องบอกว่าเขาควรออกมาขอโทษเนี่ยมองแบบกลางๆเนี่ยไม่ต้องขอโทษแค่ไม่เต้นอีกพอไหมทำไมต้องให้เขาโอ้โหถึงขนาดต้องออกมาขอโทษเลย
มันก็เป็นเรื่องว่าเนี่ยถ้าคุณทำอย่างนี้มันไม่ดีนะเดี๋ยวเด็กๆเห็นไม่ดีก็น่าจะขอโทษขอโพยไปแต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังต้องออกมาขอโทษหรอกครับ
อ่า อืม
นะเพราะทุกวันนี้ผมว่าแกคงจิตตกอยู่ล่ะนะเนื่องจากสื่อ
ใครใคร ใครจิตตก
ลุง LiSA เนี่ยลิซ่าลิซ่า
อ๋อลิซ่า
เอ่อเพราะว่ามีคนโวยวายไว้เยอะแล้วผมเชื่อว่าต่อไปคงมาเลิกเต้นท่านี้แล้วล่ะเพราะว่าไอ้คนที่แกก็คงไม่ได้คิดเองที่เต้นเนี้ยนะแต่ว่าพวกคนที่เป็นทีมงานแกเนี่ยเป็นคนที่คิดท่านี้ให้ผมคงจะเลิกแล้วล่ะเพราะว่าสื่อกระหน่ำเยอะมากเลยนะบอกว่าเกรดต่ำบ้างว่าเหมือนกับการร่วมรักกันเลยอะไรเงี้ยจะมี
อืม อืม เออใช่อ่าก็เอาคือคือถ้าจะสรุปเป็นภาษาคนง่ายๆก็คือ
มีให้ดูเยอะ
LiSA สูงกว่านั้นอ่ะไม่คงไม่ต้องไปทำอย่างนั้นแล้วแหละเพราะก็ดังอยู่แล้ว
เออใช่